ครับน้ำเอาไม้ครับขึ้นน้ำไหม
โอ้บ่ค้ำมันเด้อตรงนี้เด้
เออ
เจ้าไล่ลงไปพุ่นธรรมดา บ่ฮอดพี่แล้วก็จึงเมียนก่อนพุกนึงก่อน กินไปชุม
ยาวพี่น้อง อาศัยว่าแผ่นเดียวเลยคือจบเลยเนาะ
มันยาว
จังแมตรสร้าง12เมตรเนาะฮอดบ่12เมตร
อืม
มัดไว้ละตรีก็มัดแข็งๆเนาะ
โอ้ยมันกระตำก็ใช้มันอยู่กันเทิง
อ๋อมัดไว้ก่อนที่ไป กลางนี้
อืม
มันบ่ได้แพ้
ฮึบได้แล้ว ฮึบ เออเดี๋ยวๆโอเค โอ้ยโล่งใจแน่บัด อ้าวพี่น้องเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อปาลงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิม FC เนาะทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ้าวมื้อนี้เปิดภาพขึ้นมาเนาะพี่น้องก็ เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นเนาะหลังจากที่ออกจากหาเอื้อยแต้วก็เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นเดี๋ยวไปถามความรู้สึกเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โดย ไปก่อนอื่นซะพี่น้องเดี๋ยว เข้าไปโอ้ไปลม ทางน้องน้ำฝนก่อนเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะถามความรู้สึกหลังจากที่ได้เจอผู้ที่ว่ามีพระคุณครั้งแรกเนาะสาวมุกดาเบิ่งก็ให้นำหัวนี่เนาะโดยปะก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อ อ่ะแดดจ้าๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เด้อ เอาภาคส่วนเฮือนซานเฮาก็ยัง คือเก่าเนาะ ยังคือเก่า มีแต่ทางเฮือน สาวแต๋วเพิ่นเนาะสร้าง หากำลังมาพี่น้องบ่แม่นหากำลังมา เพิ่นมาแล้ว สี่คนแต่ว่า ตอนนี้อารุซิกมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็รอถามทางหัวหน้าช่างเพิ่นแต่ว่าหัวหน้าช่างเพิ่นหากำลังมาแหละ ช่างส่วนที่เหลือก็คือเข้าโรงเรียนท่าเนาะ ตอนนี้ก็ พอช่างขึ้นอยู่ผู้เดียวตอนนี้เนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวย่างมาพี่ก่อนบัดนี้ ทางน้องน้ำฝนเพิ่น ทางบ่าวทาทาง บ่าวบุญเผยเพิ่น สบายดีเด้อสองหนุ่มทางนี้เนาะ โอ้โห เห็นหน้าเห็นตาเพิ่น
โดยให้ตาไปจะโดนเติบได้สองมุกเลยเพิ่นนี่
บ่ได้เห็น บ่ได้เห็นแต่โดนเนาะเขา
แม่นแต่โดนนะ
ก็ เผื่อแล้วให้แล้วนะเนาะ
อืม
ก็
เนาะ
คนผู้เดียวก็แล่น
เออตั้ง
ผู้เดียว
พุ่นแล่นพี่เนาะ
แม่น
แล่นพุ่นแล่นพี่แน่
สิปะพุ่นก็บ่ได้ปะพี่ก็บ่ได้
แม่น
เออ
เราไป พ้อเพิ่นนี่ตั้งแต่มันนากระทิงกัน สุด
3 ปี
กินข้าวอยู่นำกอไผ่พู้น
ฮอดขวบไปแล้ว
อยู่เลยเนาะ
ฮอดโคบแล้วฮอดโคบแล้ว
ปีแล้ว
ขวบแล้ว
ฮอดปีแล้ว
ขวบแล้ว
<laughs> ฮอดปีแล้วเนาะ
ปี แม่น
อืมอันนี้ไปหลายมื้อแล้วบ่หรือหากะมาเริ่มแรกมื้อแรก
คิดว่า
มานี่
โอ
มื้อแรกเลย
บิดเลยแล้วมื้อ
้ เข้าสู่เวียกเลยอื
มื้อ แม่น
ม
มามื้อแรกเลยเนาะ
แต่ช่วงบ่ได้ไปนั่นก็ถ่ายนำไร่นำนาค่ะโอ้
ทางงานอยู่
โดย
แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่า แล้วเวียกแล้วงานให้หน้าแหละอะตั้งใจก็มาลุยเลย
อื
ลุยบัดเนาะเวียกงานแล้วแล้วมา
ม อา ปังๆบัดนี้เนาะ
แม่น
โดยเฮ็ด YouTube มานี่ก็ฮอดแล้วบ่ปีหนึ่งอะ
ฮอดแล้ว
ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะพี่น้องก็พี่น้องเดียวกันลูกน้าบ่าวเนาะทั้งชื่อช่องแนวใดอ้ายชื่อช่องเจ้า
แม่ บ่าวบุญเผย Channel เนาะได้ก็
โอ้ภาษาไทยบ่
ฝากช่องไว้เด้อภาษาไทย
โดยฝากพี่ฝากน้องทาง FC สาวมุกดาเนาะก็เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นเพิ่งจะเริ่มงานเมื่อก่อนนี่ก็คือไปอยู่หากแต่ว่าคนผู้เดียวก็แล่นหน้าแล่นหลังเนาะ
ไปอยู่
แม่น
แต่ช่วงนี้ก็ เคลียร์เรื่องไร่เรื่องนาแล้ว ก็มัน
ข้าวแล้วน้ำแล้วกลับมา
ตก
อืม
เริ่มอีกครั้งเนาะ
มันตกมาหน้านี้มันก็เวียกงานทางนี้มันก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
แม่น
นอกจาก ลาอาชีพไปปลูกบักโมบัดนี้ <chuckles> แล้วบ่ได้ปลูกบ่
หมูเฮ็ดแล้วบ่ได้ปลูก
อื ม
ข้าวน้ำจำปาได้หลายอยู่แล้วว่าปีนี้
หลายๆอยู่เพราะว่า
อืม
พอได้ขายอยู่ติ
กุ้มกินนะ พอได้ขายอยู่
<chuckles> หาเราพอกลุ่มกินเราพอขายนะบ่ท่า
ฮอดบ่ละอัน200
เด้อ
ประมาณ200ปลายนี่แหละ
อืม
อ๋อ
ป๊าจักธงนี่น่ะ
เฮ็ดนาสองทุ่ง
โอ้สองธง
200 ปลายก็ข้อยเห็นเพิ่นปั้นน่ะ สอบปีละสมุก
สอบ
ทีแล้ว
สีแดงบ่
สีแดงหั้นเด้
ป๊าเออสี
สี ส้มมาเด้
สีส้มน่ะ
ส้มเนาะ
สีส้ม
ใหญ่เด้เนาะอันน่ะ
รุ่นผู้เดียวย่อนี่
โอ้ยข้อยย่อจน
รุ่นคานไปพู้นนะ
โอ้ย่อผู้เดียวบ่ได้สอบน่ะเนาะแบบได้ก็ถูตุโตะตะติไปแหล้วเนาะ
ป๊า ดแม่ คำสอบน้อยนี่
โอ้ร้อยก็แบบบืนอยู่แล้วถูไทยไปแล้ว
อืม
คำร้อยคำสอบน้อยสิอยู่ประมาณ300
เนาะ
ก็
เนาะ
บ่ฮอดปานใดนะก็บ่ฮอด200
เหยียบ ครึ่งพู้นแหล้วเนาะ
ฮอดบ่
อา
เหยียบ200ครึ่ง200 กว่าสิเข้าเกือบพู้นแหล้ว
ครึ่งพู้นแหล้วสิฮอด 200 ครึ่ง
แม่น
เพราะเราใส่สอบมันใหญ่เด้
เออ
มันใหญ่เกินเนาะ
โดย
ทำสอบน้อยนั่น
สอบนั้นนี่ย่อนี่โอ้ย
<chuckles>
เจ้าเคยย่อเบิ่งอยู่บ่
บ่ต้องห่วง เอ้าข้อยซื้อมาบ่จักสอบ 20 ปลายสอบ
ขี้บักเลืองแตกพู้นแหล้วบ่ท่า <chuckles>
ตอนนั้นน้องเขยอยู่เด้เนาะย่อกับน้องเขย
เด้อ อืม
พอน้องเขยไปแล้ว
มาไขหลังจนสิบ่
ย่อผู้เดียวข้อยก็
ย่อผู้เดียวเออ
ทำงานบ่ <chuckles>
มานอนซ้ำไม่ทับ
ย่ออยู่รถนั่นก็เล่าน่ะป๊าดเถอะ
โดย
เบิดกระตุกกระโตนะ
โดย
ข้อยบอกแล้วว่าปีหน้าบ่เอาเด้อสอบ
มันหนักมันแข็งแรง
อาสอบน้อยๆแหน่
มันแพ้ผู้ย่อนี่แหล้ว
เออแพ้ก็แม่นแล้ว
แม่นบ่
อา
ก็
คำเรามีแบบ
อาสอบน้อยจั่งได้หลาย
อีกอย่างก็
มีคนย่อแบบช่วยกันสองคนก็ใครอยู่ห่างๆเนาะ
อืม
แม่น
แม่น
ผู้เดียวนี่บ่
อันนี้เราผู้เดียวเด้
ไหว
เฮ็ดนาจักคนน่ะ
เฮ็ดนาก็สามคนนั่นแหละ
โอ้
แม่รุ่นกับแม่เฒ่า
เป็นเก่งเติบได้เนาะอืมๆ
เพราะว่าน้องชายเพิ่นก็อยู่ไทยพู้นนะ
เออเพิ่นไปไทยแล้วอ
ถ้ามีผู้เปลี่ยนก็ไคอยู่แต่คือเพิ่นไปไทย
ืม อ
ก็เลืย
ม
ยากแหน่
โดย
ก็บ่ได้ว่า อยากถ่ายดอกเนาะแต่ว่ามันหาว่ายากเคลียร์สิเฮาสิมานี่ปะนั่นแบบบ่มีผู้เฮ็ดแทนน่ะนะ
อืม คนผู้เดียวเนาะมันบ่มีผู้ซอยคันคือว่ามีน้องชายเนาะยังว่าเออวางให้ผู้นั้นก็ไคแน่เนาะอืม
เปลี่ยน ถ้ามีน้องชายมาอยู่นำก็คือสิ ง่ายอยู่
เออไปซะเดี๋ยวขอตัวเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนก่อนเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
พี่น้องพบพ้อกันเนาะอยู่ที่บ้านสาวแต๋วเพิ่น ทางบ่าวบุญเผยเพิ่น เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้สองสาวเรา สบายดีทางนี้เนาะโดยสบายดี โดย อ๋อข้างหมากหยังอีกเด้บาดนี้หึ
เรื่องหัว
โอ้คิดว่าข้างหมากแตงได้เบิดแล้วบ่
กางแจ้งได้บ่แล้ว
อืม โอ้ยเหลื่อมตาเด้
อ๋อจะมาบัดนี้เนาะงาม
<laughs> โอ้ เฉพาะจังว่าเนาะตอบแซงข่อยหูใส่แว่นข่อยยำๆยำๆอยู่
ตาเราธรรมดาได้สับคนเอ้ย
อาสาเดี๋ยวให้ทางเพิ่นลงกันไปก่อนให้ทางสาวมุกดาเข้าไปเบิ่งทางเพื่อนสาวแต๋วเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สร้างมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อา เอาหลังคาขึ้นแล้วบ่นี่เนาะ
ได้บ่สอง
โอ้ทางพ่อสร้างเราเกียมหลังคา โอ้จวดจ้าน
ต้องขึ้นเทิงสองคนเนาะ
อืม
ต้องขึ้นสองคนเนาะ
ตเออต้องสองคนขึ้นหลังคา
มาถึงแล้ว ได้ติดต่อเลยก็ น้ำมาพี่เจ้าน้ำมาเชือก มันดูเชือกท่านถอดเชือก มาดิมาลูก
อืม ขึ้นสองอยู่สองได้เนาะจั่งได้ โอ้ระวังเด้อพ่อช่างเอ้ยนั่งคักซ้ำ
เวลาว่าอุ่นบ่ขึ้นหนาวเทิงน่ะ
โอ้ย เย็นหน่อยหนึ่ง
เย็นน้อยนึง
เออคิดว่าอากาศสดชื่น <laughs> ทางพ่อสร้างเราอีกคนหนึ่งน่ะไปโรงเรียนบ่พ่อ อืม อ้าว โอ้เด็กเสือ กำลังขึ้นโครงหลังคา ระวังเด้อ
น็อตกับพัดอันนั้นได้ใช่น็อตพัดลมเนี่ยมันมีบ่น็อตพัดลมเขาบ่ได้ให้บ่
ลมสิเอาขึ้นมันก็ยากอันนั้นแน่พี่น้องเนาะยากแน่
น็อตดำแบน
คือว่าในเฮือนสาวมุกดาก็โอ้คันบ่ระวังนี่ก็ อันนั้นเนาะ ผู้ทางไอ้แตวเรา สบายดีเด้อทางนี้เด้อ <laughs> เด้อ เด้อ ก็เรียบร้อยเนาะ
สร้างยังบ่ทันได้มาเนาะ
ยังเพิ่นยังติดธุระอยู่ทางเฮือนน้องน้ำฝน สร้างมาทางทีมเขาไอ้รถพี่น้องเลยเนาะ ขึ้น สองคนอยู่ข้างล่างสองอยู่เทิงสอง
มันแน่นในคลิปมันนะ เด้อ มันชัดแบบมันมัด เป็นแสงไฟลงหันแล้วมันไหม้ยางหัน อยู่ในคลิปมันโลด แต่เตอร์ตัวเดียวหันแหละเอาย่อก่อนลุงกัน
เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ
ทางนั้นขึ้นน้ำลัง
อืม
คุณแค่ข่าวรถเจ้า
ครับน้ำเอาไหมครับเหมือนน้ำไหม
โอ้ข้างมันเด้อเด้อ เจ้าไล่ลงไปพุ่นธรรมดา
บ่ฮอดพี่แล้วก็จึงเมียนก่อนพุกนึงก่อน
คิดว่าชุมเจ้าหันบ่พาเอาขึ้นเอาขึ้นก่อน
ไปทำเมืองเรา
ได้แล้ว มันบ่ย้ายบ่นั่ง
มันค่านั่นเนาะพี่น้อง
เครื่องมันไล่
ไม้ตัวนั้น
คือกันแหละ
ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เนาะเป็นยัง
เสือกขาดได้เว้ย
บันไดเนาะพี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อระวังโอ้
ยาลงคุณลุงน้องคุณรถเจ้า
มันบ่เฮ็ดไม้เป็นงามเลยครับเนาะ
อ๋อผมงามก็ได้ญาติไป แบกมาเลย ดึงขึ้นเจ้าหาแบก
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
มาพี่ใหม่
ขึ้นไปใส่ข่าวนี่ข่าวรถเจ้า
โอ้ระวัง
ทำลุกก็ลุก
มาเมียนก่อนมาเมียนก่อน
เฮ็ดเป็นงามมาเลยนี่สบายเนาะ
เขาขึ้นให้เขาขึ้นมาบอก เจ้าก็ไล่ขึ้นค่อยขึ้นเลยรถ
ขึ้นบ่ได้ดอกสองคน
อย่าไปอยู่ให้ไหมเขาอยู่ไป
โอ้แต่ว่านี่หนากวกเนาะ
กันเร็ว
เว้ยหนาเม็ดบ่ได้
อ๋อคือกันเจ้างัด
หนาเม็ด
อ่า
ต้นไม้ของเจ้าหันคอยจะให้เจ้าหันพูดมากาศทีแล้ว
ขาดทางชีวิตคนหนึ่งครับทางคนไทยเชื่อกันบ่รู้ตัว
อืม
เข้าใจก็เราแบบกัน
จับกับบ่ถึงเลยให้ไปพูด
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นฮอดแล้วเอาข้ามไปบ่ได้ป่ะนี่
ว่าไม้เขาว่าให้เล่าให้ไล่มาให้คอยหลายๆคนนะมันนักก่อนทั้งนั้น
โอ้ให้มันวิทย์สนข้างนี้ ให้วิทย์สนข้างนี้แหละเอาพอวิทย์สนได้ก็เอาขึ้นการเลย
ไปแล้วเอาแต่ดึง
เออ เนี่ยพอบ่ให้อันคนหนึงน่ะจองอันนั้นได้ไหม
ดีเนาะ ยาว แต่ว่าแผ่นเดียวเลยคือจบเลยเนาะ เป็นเมตรสร้าง12เมตรของฮอดบ่12เมตร12
เหยียบ12อยู่เบิ่ง
12เมตร
ไปลงนะเจ้ามาแก้
โอ้ยประมาณ10เมตร
แค่ไหน
เอาแก้แล้วไล่
มัดได้หมกแค่
เอามาแทนได้มาสอยหมอนี่ได้เอาขึ้นได้
อ่ะระวังเด้อระวังเด้อ
คันไม่เป็นงามมันบ่รุด
มีไม้งามเนาะค้ำไว้
เสียบ
ไปละ
เอาเสียบไหม
เด้อ
เราว่าให้ลุงมาโอนทางนี้ กัน
มัดไว้ละตรีก็มัดแข็งๆ
โอ้ย ตั้มก็ใช้มันอยู่กับเธอ
อ๋อมัดไว้ก่อนที่ไป กลางนี้
อืม
มันบ่ได้แพ้นี่ดึกขึ้นบ่มัดไว้ชี
ระวังเด้อเนาะ
ขึ้นที่ไรมันโยนไปพุ่นก็แก้ของตัวนั้นก็ได้
มัดเรามีมัดไปมัดปะ
อ่ะ สบายดีคือกันเด้อทางนี้มาแบบมุมสูงเด้อวันนี้เด้อ เด้อ ถือไม้ค้ำพี่น้องเลยเนาะ อ่ะระวังเด้อพอเอ้ย
มันเบาๆนี่
เอาเขาจะแก้ไม่ใช่ข่าว โอนไปมันวิทย์ก่อนมันหนัก
ไปมาแล้วบ่ได้นะ
เอาขึ้นยากเนาะ ยาวอีกพักนั้น
แสดงว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ใช้ไฟเลย
ย่านเลยพี่น้องเนาะ
มืดตึ๊ดตื้อ
โอ้ขึ้นแผ่นเดียวก็ยังยากเพื่อนเฮาน่ะจักเพิ่นเอาขึ้นอะไรเนาะบ่ทาคือว่าง่ายๆคือว่า
เขาเอาขึ้น15 เมตรสบายเลย
เนี่ยเขาเคยขึ้น
อืม
ชอบคนเขาขึ้น
สามเชือกสาม
เห็นบ่
ค่อยดึงเนาะ
ได้ เจ้าแก้แล้วแก้ขึ้นมาพี่เด้อมันได้ลายพี่ก่อนจึงย่อขึ้น
เราไฟที่เราเนี่ยจอเนาะ
มานี่นะ
มันใส่ไฟหลายพี่บนเนาะ
โอ้ได้เบื่อเบื่อ
ไฟเปื่อยบ่
เฮ็ดเชือก
สูงยาวด้วย
แก้เสร็จก่อน
โอ้โอ้โอ้ระวังเด้อ
ค่อยเด้อค่อยเด้อเนาะ
ระวังเด้อเด้อ
เบิ่งนั่นบ่ไปเนาะ
ระวังนะสาวแต๋วเอ้ยค่อยเด้อ สาวแต๋วเพิ่น
เบื้องนั้นก็ใช้ละไม่
ใช่ไหมคือกัน
มันยังบ่เอ้า
ฮึบไกลแล้ว ฮึบ เออเด้เด้ โอเค โอ้ยให้โล่งใจแน่เว้ย ลุ้นอีกแผ่นต่อไป
แม่เจ้าไล่ไปคุณหลายโพดเวลาเลยมาหลาย
อืม
แผ่นหน้าเอามากันมาอีกทีนึงเนาะ
หลายแผ่นจะได้นี่เนาะ
เออ เป็น7-8แผ่นเพิ่นไปจัก แผ่นละเป็นแมตรเพิ่นได้บาทาย
สาวแต๋วก็ปลุกสำบายดีเด้อครับเด้อทุกคนเนาะ เอาขึ้นแล้ว อยู่บ่เป็นยังไงนี่
เป็นจังได
ตื่นเต้นอยู่บ่นี่
ขึ้นไปแผ่นแรกตื่นเต้น
หรือว่า
ตื่นเต้นอยู่บ่ซั
หลังคาขึ้นนี่เนาะ
ขึ้นยากอยู่
ยาว
ยากพอสมควรติ
เลยมันยาว
สีเพิ่นนี่หนักกว้างเนาะ
เด้อเป็น
บ่กว้างนะ
เม็ดอันว่าซาวพุ่นจักอ่ะยันเม็ดซาวพุ่นเบิ่ง
พ่วงคักไปเนาะ อุ้ย
แล้วแต่เฮาสั่งติบ่
มันเป็นบางวง
โอ้
โอ้ยยังไงอยู่
ก็จะ80ปลาย
อันนี้พ่วงคักเนาะบ่แสนเนาะ
ฮักอัน
มันก็บ่หลายแผ่นหลายกว้าง
แม่
เลย
จักว่าจักแผ่นสาวแต๋วนับอยู่
แปด
แปดแผ่นเพิ่นเอาขึ้นยังเดือน7
โดยเม็ดซาว
7แผ่น
มันก็บ่ได้เลยมันเป็นบัดคนมันก็
พอดีเนาะล่ะ
อืม
ยาวก็เพื่อนบ่
ยาวกว่าเพื่อนบ่ยังบ่ทันตู้เด้ ขึ้นยามนี่ย่านแต่ลมหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แกะมา
เอาเพิ่นจดอยู่ไหนจ้ะ
เนาะ
แกะมาลดแกะ เอาเออไล่ขึ้นมาลดชาวเทน
ไล่มาในเรื่องไปนั่นเนาะ
ดูไปดูไปไป
ยังเอ้ยเฮ็ดจังอีกนี่ไม่คืบเลย
ทืบดิน <laughs> คักแน่เลยเนาะ <laughs>
ทึบดินเพิ่น
เอาไว้ตาม
เพื่อเอาขึ้นอันหนึงได้กันเนาะ ขึ้นเมื่อย
ว่าคนนี้ไม่ไปได้ว่าเสีย
ยังอีก กวางเติบ เม็ดซาว
สี่บ่
เมื่อยอันดึกอันนี้ก็พอแห้งเนาะ <laughs> โอ้โห
เพื่อคนผลิตเองบ่
ใช่เลย
เลย
ตำตึม
แต่เพิ่นสิอันนั้นเลยบ่อยเนาะ อ่ะยืนคอยเก้อแล้วบัด เบิ่งเนาะ
นี่แล้วตัดเอา
แต่ว่าอยากยาวเนาะยาวอันนี้ต้องได้ตัดได้เนาะ ต้องได้ตัดออกอีกได้นี่วะ พอมันยาวพี่น้องเอ้ย พอทางหน้านี้
ครบอยู่บ่ไอ้ทาง ครบอยู่บ่ ครบอยู่บ่ ยังแต่น็อตดำจับมัน จับปลาลม นาจับมันปลลม ได้ไฟเอาหน้ามันใช้ได้ ไฟมีครับเพราะว่า ลูกตา
แต่ว่าอาจจะขึ้นได้แผ่นแรกเนาะ
นี่
ขอคักไปทางหน้าเนาะมัน ทางอ้ายเราสั่งมาตัวแบบมันโกงลง เพิ่นต้องได้แทกก่อนเพราะว่าอันนี้มันอยากยาวเนาะพี่น้อง
เพิ่นไล่แล้วเพิ่นสิตัดออกได้เนาะแต่ยังได้ตัดเนาะ ยาวเด้
อยากได้ตัดอยู่บ่ถาเอ้ย
ยาวเนาะ
ถือว่าตอนนี้ก็หากะเอาขึ้นไปได้แผ่นหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ยัง7แผ่นบัดนี้แล้วก็ทางหน้ามื้อนี้ก็คือสิ ขึ้นหลังคา อย่างเดียวมื้อนี้เนาะ แต่เพื่อนน้อง น้ำฝนเพิ่นนี่ถือว่าโอ้ขึ้นแล้วเป็นทีมห้อยเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็บ่ได้มาซ้ำ ไปบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวตกท้ายมาถามความรู้สึกน้องน้ำฝนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาพี่ก่อนบาดนี้ สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะโดย โอ้เห็นในคลิปว่า เอาอีกแล้วเห็นให้เอื้อยไห้นำอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำตาไหลคู่พึกๆทางนั้นก็เนาะทางสาวมุกดาเบิ่งคลิปก็ได้เป็นจั่งใดอีหล่ะ
ก็ดีใจภูมิใจที่ได้เห็นเพิ่น
อืม
ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าเพิ่นสิมา
อืม
ให้เห็นเป็นตัวจริง
ดีใจเนาะ
ได้ยินโดย
อืม
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่นแต่บ่ได้เห็นเพิ่น
โดย อืมวันนี้เห็นตัวจริงก็ว่ากอดกันหล่อมหล่อมอยู่เนาะ <laughs> หากับความรู้สึกดีใจเนาะ
โดย โดย
ป๊าของฝากเพิ่นบ่นี่
<laughs> โดยแม่น
โอ้งามอีหลีเนาะทั้งตั้งทั้ง สร้อยเลยอื
โดย
ม ได้หยังแหน่ของฝากจากเพิ่น
ก็หลายอย่างอยู่เป็นถ้วยเป็นบ่วงเป็นอิหยัง
อ
เป็นกระสามอิหยังหัวโคม
ืม โดยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
โดย
หากะเจอผู้ใหญ่ครั้งแรกบ่
โดย
ครั้งแรกเนาะก็ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะ
โดย
คือรู้ล่วงหน้าบ่หรือว่าเพิ่นมาเซอร์ไพรส์เลย
ก็บ่รู้
โอ้แบบเพิ่นมาเซอร์ไพรส์เลย
โดย โดย
ว้าโตแบบ
แต่เพิ่นบ่ได้บอก เพราะว่าเพิ่นสิมา
อืม โดย ก็ตื่นเต้นแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> โดย มาแบบตั้งตัวบ่ทันเลยเนาะทางสาวมุกดาก็เบิ่งคลิปเมื่อวานนี้น้ำตาไหลนำมันน้องน้ำฝนอีกมื้อนั้นไหลนำสาวแตวมื้อนั้นเนาะพี่น้อง มามื้อวานนี้ไหลนำน้องฝนมื้อวานนี้ อืม เพิ่นมากันจักคนนี่ล่ะ
เพิ่นมาสองคน
อืมสองคน
โดย
อืมอีกคนหนึ่งแม่นผู้ใดจากคนหนึ่งผู้หญิง
เป็นน้องของเพิ่นที่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่เวียง
โอ้เพิ่นอยู่เวียงแล้วเพิ่นเอาลงมานำอืม
โดยเพิ่นก็เลยลงมานำ
โดยๆอ้าวจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเนาะที่ได้เจอผู้ที่ว่ามีพระคุณเข้ามาเยี่ยมเยียนถึงเรือนถึงชาน
โดย โดย
เนาะอืม เพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละเพิ่นก็ ฮักแพงเราคือลูกคือเต้าเนาะได้สุดได้ช่อยทั้งเรือนทั้งหยัง
โดย
อืมเป็นทั้งแม่เพิ่นผู้เดียวเลยบ่
ก็เพิ่นสิมี น้องเพิ่นแล้วก็มีอีก คนหนึ่งเพิ่นทั้งหมดที่ว่าเฮ็ดเรือนอยู่นี่มีทางผู้ใหญ่เพิ่น ก็มีหลายคนอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกชื่อ
อืม โดยหลายผู้หลายคนสมทบช่วยกันเนาะ
โดย
โดยอ้าวจั่งใดก็ดีใจนำเด้ออีหล่าเด้อเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็เยี่ยมเยียนถึงที่ถึงบ่อน
โดย โดย
เบิ่งดูบ่ท่างามขึ้นกว่าเก่าเด้อบัดนี้เนาะมาก็ออร่าจับแซวๆ
โดยสบายดี
ยัง
<laughs> อ้าวว่าอยู่
เผ็ดบ่สมุกน่ะ
จักจังวะ
บ่
ยันเพชรไปจักข้อยว่า
เจ้าได้สั่งไปป่าผู้เดียวเลย
<laughs>
โจรปุ้นเจ้าต้องให้บ่าวต้องสาวไปนำโลดไปใส่
เออ <laughs> เน
โดย ได้ยินบ่ บ่ต้องใส่
อย่าป้าให้เมียไปป่าหมุนกองหน่อไม้ผู้เดียวเด้อติบ่
โจรเห็นระวังเด้
<laughs> ของนอกมาจากต่างประเทศซ้ำเนาะ
ของนอกซับ
โดย
โดย
โดย อ่ะจังใดก็ดีมุกดีใจนำเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดย ไปซะเดี๋ยวให้ทางอีหล่าลมกับทางบ่าวทาไปเด้อ
โดย
ทางเอื้อยก็สิได้ขอลาก่อน
โดยสบายดี
สบายดี อีหล่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้พี่น้องเอ้ยไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี